เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดเจียงอีศรีมงคลวราราม อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษทรงถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานของสภากาชาดไทย และเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัด รวมทั้งประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ได้มีโอกาสทำบุญร่วมกัน วัดเจียงอีศรีมงคลวราราม ไม่ปรากฏหลักฐานในการสร้างที่แน่ชัด ประมาณว่าสร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ เนื่องจากสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองบ้านเมือง ทางคณะสงฆ์จึงให้ทุกวัดจัดทำทะเบียนวัด ส่งเจ้าคณะส่วนกลางเพื่อเก็บเป็นหลักฐานและทำบัญชี โดยเมื่อกว่า หกสิบ ปี บริเวณวัดยังเป็นป่ามีต้นโพขนาดใหญ่ทิศละต้น รวมทั้งต้นไม้ต่างๆ อาทิไม้ยาง ไม้พยูง ต้นตาล และเครือเถาวัลย์ส่วนศาสนวัตถุมีกุฏิหมู่แบบโบราณหนึ่งหมู่ ทำด้วยไม้ ศาลาโรงธรรม โรงอุโบสถ ก่ออิฐถือปูนแบบโบราณ หอกลองและหอโปง ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พระเกษตรศรีลาจารย์ หนู อุสาโห เป็นเจ้าอาวาสและรองเจ้าคณะจังหวัด ได้เริ่มบูรณะและพัฒนาวัดจนได้รับการเสนอชื่อให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างจากกรมการศาสนาและได้รับพระราชทานให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันมีพระราชกิตติรังสีบุญทัน สันตจิตโต เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา สามสิบห้า รูป และสามเณร ห้าสิบสาม รูป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญต้นแบบ อาทิกิจกรรมสหกรณ์ที่ส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ทางสหกรณ์แก่สมาชิก ทั้งการทำบัญชีรายรับรายจ่าย รู้จักประหยัดช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และช่วยเหลือตนเอง ปีที่ผ่านมาสหกรณ์มีกำไรกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จึงปันผลให้สมาชิกเฉลี่ยคืน และจัดสรรเป็นทุนพัฒนากิจกรรมสหกรณ์ส่วนกิจกรรมวิทยาศาสตร์ จัดแข่งขันในวันวิทยาศาสตร์ จนทำให้ได้รับรางวัลอาทิ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การจัดสวนถาดแบบชื้น ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนศรีเกษตรวิทยาตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยพระเกษตรศรีลาจารย์ หนูอุสาโห อดีตเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามปัจจุบันเปิดสอนพระปริยัติธรรม แผนกธรรมบาลี ตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีโทเอก และภาษาบาลีชั้นประโยคหนึ่งถึงสอง ปริญญาธรรมห้าประโยค รวมทั้งแผนกสามัญศึกษา ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก รวมสามเณรนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รูป และสามเณรนักเรียนศาสนทายาท ยี่สิบแปด รูป มีพระราชกิติรังสีบุญทันสันตจิตโต เจ้าอาวาสวัดเป็นผู้อำนวยการโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ ที่ทรงรับไว้ในโครงการตามพระราชดำริ เมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน เก้า โรงเรียน จากนั้นทรงติดตามผลการเรียนของโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา ซึ่งผลการสอบโอเน็ตระดับชาติของสามเณรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คะแนนวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น ส่วนสามเณรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก คะแนนวิชาการภาษาไทยและการงานอาชีพเฉลี่ยเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ทอดพระเนตรสามเณรนักเรียนศาสนทายาทต้นแบบ เทศเสียงแหล่ทำนองอีสาน เพื่ออนุรักษ์มรดกรักษาธรรมเนียมประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งนิยมแหล่ในช่วงเดือนสี่ในงานบุญมหาชาติ หรืองานบุญผะเหวดของชาวอีสาน ส่วนการอ่านและเขียนอักษรธรรมจากคัมภีร์ใบลาน เพื่อใช้อ่านคัมภีร์ที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น พระไตรปิฎก พระธรรมคัมภีร์จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมด้านอาชีพของสามเณรนักเรียน กลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาจังหวัดศรีสะเกษทั้ง เก้า โรงเรียน ที่ส่วนมากส่งเสริมกิจกรรมการเกษตร เพื่อนำผลผลิตมาจำหน่ายเข้าร้านสหกรณ์และเข้าโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน รวมทั้งสนับสนุนการใช้วัสดุที่มีมากในแต่ละท้องถิ่น มาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่าอาทิการประดิษฐ์ดอกไม้ใบตองบายสี งานจากสานไม้ไผ่ ทำกะลาการ์ตูน กระเช้าจากเถาวัลย์ กระเป๋าจากใบตาล ขาตั้งบาตรจากไม้ไผ่ และการทอเสื่อจากต้นกก ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้ เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษและคณะผู้บริหารโรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีบายสีทูลพระขวัญถวาย เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเพื่อถวายพระพรให้มีพระพลานามัยแข็งแรง มีพระชนมายุยืนยาว